เศร้า
เหาหนาว
เศร้า เศร้าเศร้า
ทำท่า
สามารถออกเสียงได้นะ
พูดอยู่ พูดหลังสั่นเนี่ย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปันครับต้องครับ
ชื่อตองค่ะ
โดนัทครับ
ชื่ออุ้ยครับ ชื่อแอลครับ
มินค่ะ
โอมครับ
คิดครับ
โอครับ
หมีภูครับ
ข้าวค่ะ
สู้สู้
ตุ๊บตุ๊บ
สู้ สู้
สิ่งของเหรอ รถตู้
สู้สู้ สู้
มันคืออะไร
ฮะ
สู้สู้
พูดอะไร
สู้สู้
สู้สู้
เศร้า เศร้า
เหงา
เศร้า เศร้า
เหงา
เศร้า
เหาหนาว
เศร้า เศร้า
เศร้า
เสา
ใกล้แล้วเศร้า
เสา เล่า
เศร้า เศร้า
เศร้า
เออเศร้า
เศร้า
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 เศร้า เก้าอี
ขาวดี
เก้าอี เก้าอี เก้าเก้าเก้าอี
เก้าอี้ข้าวจี
เก้าเก้าเก้า
อีเก้าอี้
แมว
มะพร้าว
แมว
แปลวแปลวแปลวอะไรวะแปลว
แมว
กี่พยางค์
อย่างเดียวอย่างเดียว แมว แมว
เปรี้ยว
แป๋ว
โอ้ยแมว แมว
แมว
เหมียว แมว
เปรี้ยว
มันมีความหมายที่เราพูดกัน
แพลวแพลว
คิดว่ามันคำมาจาก
แมว แมว
แมว
อะดู
อ้อน
อ่อย
อ้อน
อ๋อ
อ้อน
อะไรอะ
อยากมีแฟนเด็กอยากมีแฟนเด็กใช่ไหม
อะไร
อ้อย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอ้อน
คอย
อ้อน
โอ้ย
โอ้ยกูเนี่ยโอ๊ยอ้อน
อ้อน
อ๋อ
อ้อน
อ้อนอ้อน
อ้อน
อ้อน
เออ
พลัง
ปล่อยปลา
ปล่อยพลัง
ต่อยปะล่ะ
ต่อย
ปล่อย
ปล่อย
ปล่อย ปล่อยทำมือไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้
ปล่อย
หมอย
โอ๊ย
หมี หมี มี หมี มี หมี
หมี
บี
หมี
บี
หมี
บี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 
เป็นสัตว์ เป็นสัตว์
พลัง
ไม่ใช่คำเดิมคำเดิมหมี
ฮะ
หมี
กี่พยางค์
อย่างเดียวหมี
พึ่ง
มี หมี หมี
เออ
ป้อง ป้อง
บล็อก
ป้อง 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 ป้องกัน
อะไรวะ
ป้องกัน ป้องกัน
พ่อไข่ ป้องกัน
ฮะ
ป้องกัน
ห้อง ป้องกัน
อ่าโอเค
ป้องกัน
ป้องกันถูก มันไม่ง่ายไปหรอมันไม่ง่ายไปหรอ
ส่งจุ๊บ
กล่องสุ่ม
ส่งจุ๊บ
ส่ง ส่งสุ่มส่งกลุ่ม
จุ๊บ
ส่งกลุ่มส่งดุ้ม
ส่งจุ๊บ
ส่งจุ๊บ
ลูกชุบ
ส่งจุ๊บ
ก็
ทำท่าแล้วรู้เลยอ่ะส่งจุ๊บ
ส่งส่งอะไรวะ กูได้ยินเพราะเพลงมันดับเมื่อกี้ได้ฟังคำว่าส่งอ่ะ
ส่งลุก
เดี๋ยวถูกแล้วถูกแล้วส่งจุ๊บอ่าได้ได้
ขี่รถเครื่อง
พูดดี
คนอีสานขี่รถเครื่อง
ๆเกี่ยวกับอะไร
การเดินทาง
ขี่รถเครื่อง
ขี้ตด
ขี่รถเครื่อง ทำท่า
มึงสามารถออกเสียงได้นะ
พูดอยู่ พูดหนังสัตว์เนี่ย
ไม่รู้
มันไม่ง่ายเลย